ครับ มีKOBELCO 3.5 ตันเข้ามาใหม่นะครับคันนี้เป็น 3.5 ตันแท้นะครับ boom arm ยาวสวยเลยนะครับ รถญี่ปุ่นนำเข้า track เหล็กนะครับ ขายรับประกันเครื่องยนต์อยู่แล้วครับร้านเรานะครับอุดมยนต์มอเตอร์ ผานสวยนะครับปุ้งกีสวยสลักแน่นทุกจุดนะครับ SK035 นะครับคันนี้ใช้เครื่องยนต์ยันมา3 TN 84นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบดีเซลนะครับ ปั๊มนิ้วนะครับทำงานไวอะไหล่หาง่ายนะครับ ดูของด้านนี้ครับก็เป็น control น้ำมันแล้วนะครับทำงานไวนะครับ มาครับมาลองระบบกันนะครับ ว่าดีแค่ไหนไวแค่ไหนนะครับ นี่ครับ สวิงซ้ายขวาโอเคแรงดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับแรง กดตัวร้อยนะครับ แรงดีครับผม เอวแน่นๆไม่มีหลวมนะครับรถ ไวดีนะครับ arm เข้า arm ออกไวครับ ยกขึ้นยกลงดีครับ ไม่ร้อนไม่โหลดนะครับ มาลองอีกฝั่งครับผม ดีครับ ปิวเลยครับ ยกดีครับผม 3.5 ตันแท้ครับคันนี้ boom arm ยาวสวยครับ ล้วงลึกๆล้วงดินล้วงอะไรดำคูคลองได้ยาวแล้วครับ อะไรหาง่ายครับKOBELCO SK035 นะครับ เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ หมุนตัวคล่องตัวนะครับ สวิงโอเคเลยนะครับ ใครหารถสวยๆมาลองนะครับคันนี้KOBELCO SK035 นะครับ ร้านอุดมยนต์มอเตอร์นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ